โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้ผม Kaiser1523 กับเกม Minecraft กันนั่นเอง อันนี้ก็เป็น part ที่2ครับก็แต่ที่จริงผมก็อ่าน part 2ก็นี่ก็ทำอันนี้แล้วก็ไปหาติดเหมืองนิดหน่อย ก็หายครับไฟล์หายก็นั่นแหละก็เลยมาทำต่อ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำลงคลิปหรอกไอเนี่ย ผมเพิ่งทดลองเมื่อกี้แล้วก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยจะทำเป็นทางเข้า นั่นแหละผมว่า EP นี้เราก็จะมาทำทางเข้ากันนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูง่อยๆหน่อย อาจจะสวยไม่ถูกใจทุกคนก็ขออภัยด้วย เพราะผมไม่ใช่สถาปนิกหรือไม่ใช่วิศวกรนะตอนนี้ ผมก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่ง ดูละ ต่อไปดีกว่า โอ้ย พอเปิด OBS ท่านนะ โอ้โห โคตรแหลก เอาโอเค ทีนี้ก็ขุดอันนี้ออกไป แตกพอดีด้วย ปั๊บ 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 อ่าฮะ เหมือนว่าเราต้องลงไปคาบแท็บดอ เพิ่งวางไปเมื่อกี้หญ้าลามแล้วนะ เฮ้ย นี่ อีกอันหนึ่งโอเค อ๋อ นี่ ปั๊บ มันลายเดียวกันไหมเนี่ย นี่ อือฮึ นั่น โอ้ย ต้องมานั่งแก้อีกโอปะโท ระวังอันนี้ก่อน ทีนี้ก็ปั๊บ ปั๊บ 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 ทีนี้ก็ไป คาบ กำแพงไอ้รั้วนี้มาอีก ปึ้ง อือฮึ รู้สึกว่าเราต้องเคลียร์ตรงนี้ไปอีกนิดหน่อย โอเค เราจะเคลียร์ตรงนี้ออกนิดหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เสียงเบาก็ขอไปด้วยนะ โอเค ทีนี้ก็วางอันนี้ไป ทำให้เหมือนฝั่งนั้นเลยนะครับ ทำให้เหมือนกัน อันนี้ไม่มีคลิปสอนนะครับ เผื่อคนจะถาม แบบถามว่าไปหาดูคลิปมาจากไหน ทำเองครับ คิดเองมั่วๆเลย เมื่อกี้อยู่อยากสร้างขึ้นมาก็สร้าง โอเค ทีนี้ได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็ปอกเปลือกไม้ แท็บดอ ลืมครับแท็บดออีก แท็บดอ น่าจะพอดีเป๊ะ ทำเป็นทางเข้าได้มันจะสวยมาก อ้าว อีกตรงนึง yes ทีนี้ก็เหลือตรงนี้ เราก็ ตรงนี้แปะไป ปึ๊บ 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 ไม่พอ ไม่พออีก นี่ โอเค หลังจากได้แบบนี้มาแล้วก็ เฮ้ย เราจะสร้างเป็นสะพานโค้งตรงนี้ดีไหม น่าสนนะ แต่ผมจะทำได้หรือเปล่า มาลองดูกัน ตอนแรก โอ้ย นี่เป็นหินแล้วใช่ไหม ด้านบนเราจะเป็นไม้แล้วกัน เพื่อแบบความสมดุล เราจะทำเป็นบันไดไป ปึ๊บ แม่งเอ้ย เผลอค้ามาหมดเลย งั้นก็ นี่ มันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอก แต่คราฟอะไร มาครับมา โอ้โห นานว่าละ เฮ้ย เอาปากกีมา มันจะไปอีกแนวหนึ่งเลยอะ เดี๋ยวขอลดตรงนี้ออก อือฮึ แป๊บหนึ่งนะ ขอไปดูด้านล่างก่อน เดี๋ยว รู้สึกแปลกๆเนาะ โอ้ยนั่น ว่าจะโดดไปถึงอะ ตรงนี้เราควรเคลียร์ไปกันอะ อือฮึ
ไข่พอมันต้มเนาะ ของมาพอกิน ไข่กระต้ม เดี๋ยวไข่ไปทิ้ง เดี๋ยวมันเอาต้ม
อืม
ต้มจักหน่อย ที่หน่วยน่ะมันหายไปไหน เพราะว่าแม่ควักลงมาแม่ใส่ไข่ถุงเขียว บ่มันเต็มเขียว แม่เอาจากในถุงมาใส่ แต่มันบ่เต็มนี่แหละแม่หยิบออกมาจากตู้ในตู้เย็นมาใส่
โอเคแล้วก็วางตรงนี้สิมาเว้าอย่างนักหนาเสียงดังนะ
มากินข้าว
เกือบตาย
ปากหมา เอาไปเอาน้ำตาลใส่
แล้วอัดคลิปอยู่มาเว้าหยังข้างโอ้เป็นบ้าบ่ 3 2 โอเคครับ ตอนนี้ มึง3 2 1 เมื่อกี้เอาเป็นเสียงออกเราใส่เป็นเพลงแทน 3 2 1 โอเคครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังคา เดี๋ยวเราจะลอง แป๊บหนึ่งขอทุบไอ้ดินตรงนี้ออกก่อน ที่เหลือก็ไล่เก็บเศษมัน เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยดีว่าจะพอใช้ได้ไหม สวยมากสวยหรือไม่สวยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย สวย สวยอยู่ ถึงมันจะดูแปลกๆหน่อยก็ แล้วก็ติดโคมไฟตรงขามน่าจะตรงกลาง ตรงขาม what the fuck ตรงนี้มันจะมี3บล็อกใช่ไหม ตรงบล็อกนี้จะเป็น บล็อกนี้จะเป็นไฟพอดี โอเค ที่เหลือเราก็น่าจะไล่ทุบไป โอเค เราไม่มีโคมไฟ แต่เราน่าจะมีเหล็ก เอาเหล็ก เหล็กไปไหนวะเหล็ก เอาเหล็ก อ๋อ นี่นี่ ก้อนเดียวพอ ปั๊บ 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 ตรงนี้ นี่ อ่าฮะโอเคเสร็จละ โอเคคลิปนี้ผมว่า EP นี้ไม่น่ามีอะไรมากน่าจะมาแค่ สร้างอย่างนี้แหละ สวยถือว่าสวยอยู่ ถือว่าผมเป็น ข้อที่ค่อนข้างที่จะพอใจเลยแหละ ถึงหลังคามันจะดู slope แปลกๆแต่ ขัดใจเนาะ ขัดใจเนาะไอ้ตรงนั้นอะ เห็นไหม มันแบบคึกอยู่ดีคึกขึ้นไปอะ เนี่ยตรงนั้น ไอ้สองบล็อกนี้ติด เอาเป็นว่าปล่อยไว้งั้นแหละเราจะทำได้แค่นี้เท่าไหนเราก็เท่านั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอกล่าวจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอโทษนะครับคลิปนี้อาจไม่ค่อยมีเนื้อหามากมายแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่เพื่อสำคัญ ขอใหม่ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม